นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ iPhone รุ่นนี้มีอายุ ห้า ปีนะครับ และคำถามต่อมานะครับ นั่นก็คือ iPhone รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ได้ต่ออีกกี่ปีนะครับ ตอบได้เลยว่าสวัสดีครับทุกคนพบกับ idea two morrow Official นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง iPhone สิบเอ็ด กัน ซึ่ง iPhone สิบเอ็ด นะวันนี้นะครับ มีรายการลดราคากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับ หรือว่า สาม ค่ายผู้ให้บริการนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราพาไปดูนะครับว่า iPhone สิบเอ็ด ลดราคาต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สเปคเป็นยังไงเหมาะกับที่เราจะใช้ในปีนี้กันต่อไปยาวๆหรือเปล่านะครับ iPhone รุ่นนี้เปิดตัวมาวันที่ สิบ กันยายนปี สองพันสิบเก้า ครับ มาพร้อมกับ iOS สิบสาม นะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตเป็น Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ราคาเปิดตัวเจ้ารุ่นนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ก็เกือบจะเท่ากับ iPhone สิบห้า รุ่นธรรมดาในเวลานี้เลยนะครับ ตอนนั้นนะครับใช้แรม สี่ จิกนะครับ แล้วก็ Storage ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จบที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าใช้ตอนนี้สัญญาณได้แบบ แอล ที อี สี่ จี เท่านั้น ห้า จี ใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะไปเหมือนกับหน้าจอ iPhone เท็น อาร์ นะครับ ก็คือใช้หน้าจอ Liquid Retina Display นั่นเอง หรือเรียกสั้นๆว่า แอล ซี ดี ครับ iPhone รุ่นนี้มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สีครับ แล้วก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ iPhone รุ่นนี้มีอายุ ห้า ปีนะครับ และคำถามต่อมานะครับ นั่นก็คือ iPhone รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ได้ต่ออีกกี่ปีนะครับ ตอบได้เลยว่า iPhone รุ่นนี้ใช้ได้อีก สอง ปีเท่านั้นครับ เพราะว่า iPhone ที่หยุดอัปเดต iOS สิบแปด ไปแล้วนั่นก็คือ iPhone สิบ กับ iPhone แปด นะครับ ซึ่ง iPhone เอ็กซ์ เอส หรือว่า iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะถูกตัดออกไปในปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะถึงคิวของ iPhone สิบเอ็ด ที่จะหยุดการอัปเดตนั่นเองนะครับและนั่นแหละครับคือข้อมูลเบื้องต้นกับสเปคนะครับที่นำมาฝากกันนะครับ ทีนี้เรามาดูของเรื่องราคากันต่อดีกว่านะครับ ราคาตรงนี้นะขอหยิบยกจาก Lazada นะครับ ซึ่งใน Lazada เนี่ยจะมี Official ของ Apple Flagship นะครับ แล้วก็ iStudio นะครับ Studio เซเว่น นะครับ ราคามาตรฐานตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาพวกนี้ถ้าอยู่ในดีลเจ็ดเดือนเจ็ด แปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้า จะถูกลงไปอีกนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูค่ายบริการค่ายหนึ่งสีแดงกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ราคาเครื่องเปล่า หกสิบสี่ จิก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท นั่นเป็นราคาเครื่องเปล่านะครับ แต่ถ้าหากว่าไปติดโปรโมชั่นนะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นรายเดือนนะครับ จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ โดยราคาเริ่มต้นของตัว iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ จิกแพ็กเกจเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าถ้าเราซื้อติดโปรโมชั่นราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้ iPhone สิบเอ็ด จะอยู่ที่ หก พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ แต่ต้องใช้แพ็กเกจสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ส่วนราคาต่ำสุดนะครับที่เป็นราคาเครื่องเปล่าที่ผมเห็นใน Lazada นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทใน Apple Flagship เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้นะครับใครได้เข้าไปวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ อาจจะได้เห็นดีลนี้นะครับ ยังไงลองแวะเข้าไปชมกันดูนะครับและนี่แหละครับเป็น iPhone รุ่นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดสินใจหรือว่าซื้อหรือว่าเปลี่ยน iPhone ใหม่กันนะครับ หรือว่าตอนนี้นะครับใครใช้อยู่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ iPhone รุ่นนี้อยู่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ